สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะจุยจะพาทุกคนมากินเมนูตำแตงจ้า ใส่แซลมอนนำนะคะ ผักก็จะมีผักสลัดแล้วก็จะมีนี่จ้ะมะระขี้นกค่ะพี่น้อง น้ำย่อยสดๆ <laughs> มาจ้ามาแซ่บๆนำกันค่ะ สิมีขนมจีนมากินแทนข้าวเนาะ มื้อนี้บ่จัดข้าวจ้ะพี่น้อง ลุยเลย อย่าดีดใส่ตาข่อยเด้อ <laughs> ว่าแม่นตำซั่วบาดนี้ อื้อ แซ่บ เมื่อกี้ กำลังสิถ่ายคลิปพี่สาวโทรมา มาเด้อกินตำบักหุ่งเพิ่นว่า เลยว่าโอ้กินโลดกำลังสิกินตำบักแตงว่ะ <laughs> แซ่บ เอาคลุกๆใส่แบบนี้แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม สิให้แล้วบาดนี้ อดเอาเด้อ พี่ฟางอินนี่บอกว่า อดเอาใหญ่แล้วเพิ่นว่า <laughs> อย่าให้อดเอาใหญ่แล้วว่าซั่น ส้มตำเนาะ ตำแตง ตำบักหุ่ง ตำอั่น ทะเล ตำหยังก็ช่าง ถ้ามันบ่ออกสิเผ็ดอาจจะบ่แซ่บพี่น้อง อยากกินตำข่า ไผเคยกินตำข่าแหน่จ้ะ เมี่ยงข่า ตำเมี่ยงข่า บ้านจุ้ยเอิ้นตำเมี่ยงข่า จะใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ตำใส่ อ่า ปลาร้า แล้วก็ใส่ อ่า บักขามเปียก แล้วก็กินกับยอดบักยม แซ่บ หากิน หากินบ่ได้ ถ้าบ่เมือบ้านเราเนาะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ จะลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องจุ้ยในเด้อจ้ะ มื้อนี้เกลี้ยงตับเลยค่ะ เผ็ดอยู่แต่ก็แซ่บนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเบิ่งเนาะคลิปหน้าจุ้ยสิมากินหยังอีกนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ